นี่แหละครับ ลุงพลนำไข่ไก่นะครับมามอบให้โรงเรียนส่วนหนึ่งก็จะแจกให้ลูกเรียนไปทานที่บ้านด้วยดีใจไหมครับ ดีใจ พวกเรากล่าวขอบคุณลุงพล เป็น4ภาษาพร้อมกัน1 2 3
ทางโรงเรียนอีกนะครับ ก็จะมี FC ใจดีพี่อะไรนะพี่หรอ
พี่สมศักดิ์ครับ
ฮะ
พี่สมศักดิ์
พี่สมศักดิ์นะครับ
ถ่ายเลย
นะครับพี่สมศักดิ์นะครับมอบ เงินจำนวน 1,000 บาทนะครับให้นะครับก็จะเดี๋ยวจะมอบให้ทางผอ.นะครับ ทั้งหมด เป็นจำนวนเงิน 3,100 บาทนะครับของ ลุงพลแล้วก็ของ ยูทูบเบอร์นะครับรวมๆกันนะครับวันนี้นะครับ 3,100 บาทนะครับมอบให้ผอ.นะครับเพื่อที่จะ มอบให้กับ
ครับขอบคุณมากครับ
นี่นะคะ
ได้
ประเด็นที่มีนักข่าว มาขอสัมภาษณ์ผอ.
อ๋อขอสัมภาษณ์ มีนักข่าวเข้ามาถึงโรงเรียนนะครับเป็นช่อง ครับ เป็นพี่โจ้ ท่านก็ มาเยี่ยม ก็มาถามว่า โรงเรียนเครียดไหมผมว่า ก็ใครโดนแบบนี้ก็ต้องเครียดธรรมดานะครับแต่ว่า ก็ไม่ให้ข่าวอะไรมากมายนะครับเพราะว่า คิดว่ามันน่าจะเป็นผลเสียมากกว่าเราก็เลยไม่ได้ให้ข่าวอะไรไปนะครับไม่ให้ถ่ายรูปนักเรียนไม่ให้ถ่ายรูปครูนะครับก็เลยให้ถ่ายได้รูปเฉพาะอาคารเรียน แล้วก็ เราก็ตอบคำถามของสื่อที่บอกว่า ไปแวะบ้านลุงพลนั้นได้อะไรนะครับนักเรียนเขาก็เขียนเป็นภาพออกมานะครับ เป็นภาพออกมาว่าได้อะไรบ้างนะครับ ก็เราไป ไม่ใช่ไปเฉพาะบ้านลุงพลบ้านลุงพลเป็นจุดแวะถ่ายรูปนะครับเราไปจริงๆคือไปที่ วัดถ้ำผาแด่น แล้วก็พญาเต่างอยจังหวัดสกลนครนะครับ
ก็ลุงเห็น
หลักๆเนาะ
ครับพอขากลับก็ผ่านบ้านลุงพลผ่านปู่ปาริจิตนาคราช นักเรียนก็อยากจะดูเพราะว่าเคยเห็นแต่ในข่าวนะครับ
จริงๆแล้ววันนั้นผอ.มี ทัศนศึกษาให้กับนักเรียนไปที่ไหนบ้างครับ
ก็ไปที่วัดถ้ำผาแด่น
ไปที่วัดถ้ำผาแด่น
ก็ไปกินข้าวเที่ยงที่วัดถ้ำผาแด่นเสร็จแล้วก็
ครับ
มาต่อที่เตางอย
พญาเต่างอย
ครับ
ครับ
ออกมาถึงเตางอยประมาณบ่าย 2แล้วออกจากเตางอยมาก็มาถึงบ้านลุงพลประมาณบ่าย 3เกือบบ่าย 3 ก็ได้รับการต้อนรับจากลุงพลป้าแตนเป็นอย่างดี แล้วก็ได้รับการต้อนรับจากยูทูบเบอร์เป็นอย่างดีนะก็ไม่นึกไม่ฝันว่าวันนี้
ครับ
ลุงพลจะให้เกียรติกับ
ครับ
โรงเรียนบ้านพรานอ้นมาถึงขนาดนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณลุงพลนะครับ ขอขอบคุณนะครับ แล้วก็พี่น้องยูทูบเบอร์นะครับยูทูบเบอร์ที่ให้เกียรติมาเยี่ยมในวันนี้นะครับ
คือวันนี้ ที่ผมพายูทูบเบอร์มาแค่นี้คือเรากลัวว่ามาแล้วจะมาทำให้โรงเรียนต้องมีผลกระทบ
โอ้ไม่น่าหรอกครับ เพราะว่าใครๆก็มาเยี่ยมได้นะครับ เพราะว่าโรงเรียนเราเนี่ยพอถึง วันเกิดของศิษย์เก่าเขาก็จะมาเลี้ยงอาหารกลางวันนะครับ เอาไอศครีมเอาขนม เอาทุนการศึกษามามอบเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นการมาเยี่ยมแบบนี้เนี่ยถือว่าคนไทยทุกคนสามารถมาเยี่ยมได้นะครับ
คือ มันมีข่าวไปเนาะผมดูข่าวแล้วรู้สึกไม่สบายใจที่ผอ.ต้องโดนตำหนิเรื่องการ
ครับ
พานักเรียนไปทัศนศึกษาที่บ้านลุง
ครับครับ
ว่าได้อะไรบ้าง
ครับ
เหมาะสมหรือไม่
ครับ
ซึ่งผมดู
เด็กเด็กเขาก็ได้เยอะครับเขาเขียนออกมาเนี่ยได้เขียนได้เยอะเลย แต่ว่าไปลงข่าวนิดเดียวครับ
นิดเดียวใช่ไหม
ครับผมก็ดูข่าวอยู่ พี่โจส่งมาให้ดูก็ ออกให้นิดเดียว
ครับใช่ใช่เพราะว่าการที่
<laughs> ออกให้นิดเดียว
มีสื่อใหญ่ที่ไปสัมภาษณ์
ครับ
ผู้ปกครองท่านหนึ่ง
ครับ
ผมดูในเนื้อข่าวแล้วดู การใช้คำถาม
ครับ
ที่บอกว่า เหมาะสมหรือไม่ที่พาเด็กนักเรียนไปตรงนั้น
ครับ
ไปทัศนศึกษาไม่ในลักษณะที่ว่าพาเด็กนักเรียนไปทัศนศึกษาที่บ้านลุงพล
ครับ
ซึ่งผมมองว่าเอ๊ะผอ.พาเด็กนักเรียนมาวันนั้นมาแป๊บเดียว
ครับประมาณ10 นาทีครับไม่ได้นานเลย
ซึ่งไม่ใช่จุด ครับ ซึ่งไม่ใช่จุดที่ผอ.
ไปศึกษาดูงานนะครับไม่ได้ไปจุดทัศนศึกษาเป็นจุด
จะ ครับ ใช่
แวะถ่ายรูป
ครับครับ
นะครับ เป็นทางผ่านนะครับเขาผู้ปกครองอาจจะไม่เข้าใจนึกว่าเป็นจุดที่เราทัศนศึกษาไม่ใช่
ครับ ครับครับ
อาจจะเป็นคำถามของสื่ออาจจะไม่เข้าใจคำถามด้วยก็ได้แต่และวันนั้นเนี่ย
ครับครับ
พี่โจยังบอกว่าเขาชมโรงเรียนเยอะนะ แต่ช่องไม่ออกให้
นั่นไงครับ
<laughs> ช่องไม่ออกให้เขาชมผอ.เยอะอยู่นะ
มันเป็นอย่างเงี้ยครับ ใช่
ผู้ปกครองคนนี้นะแต่ช่องไม่ออกให้นะครับผมว่าเข้าใจ
ก็ ใช่ครับเพราะว่าผมก็เลยมองว่าเอ๊ะทำไม สื่อทำไมเลือกที่จะ ออกใน ประเด็นที่เป็นด้านลบ หรือเปล่า
ครับ ครับ
นะครับผมว่าเชื่อ
ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นแหละส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้น
ผมใช่ครับผมเชื่อว่าเอ๊ะ ถ้าอย่างน้อยถ้าเกิดผมมีโอกาส
ครับ
ผมก็เลยอยากจะ เข้ามาสอบถามผอ.ว่า
ครับ
เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ทำให้ผู้หนึ่งและผู้ปกครองไม่สบายใจ
โอ้ผู้ปกครองส่วนใหญ่เข้าใจครับเพราะว่าเราขออนุญาตผู้ปกครองแล้วทำหนังสือขออนุญาตแล้ว
ครับ ครับเพราะว่าตามเนื้อข่าวเขาบอกว่า
ก็เข้าใจครับ
ถ้าผู้ปกครองรู้ว่าจะต้องไปบ้านลุงพล จะไม่อนุญาตให้บุตรไป
ไม่ไปถามคนเดียวถามคนเดียว
ครับ
แต่ส่วนใหญ่นี่
แล้ว
เขาอนุญาตอยู่แล้วครับ
ไม่รู้ก็ถามหมดแหละแต่เอาลงคนเดียว
ครับ ลงคนเดียวนะครับเขาก็ถามหลายคนอยู่นะ
เอาถาม ได้
เห็นพี่โจว่าถามหลายคนอยู่แต่ว่าเขาลงแค่คนเดียว
ได้แต่เราจะเป็นประเด็นที่ลง
แค่คนเดียว
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้ววันนี้ ผมก็ได้โทรไปนัดท่านทนายสมเกียรติแล้วทนายสมเกียรติว่าจะมาด้วยแต่ท่านติดภารกิจแต่ท่านก็จะ
อ๋อ
มาเป็นการส่วนตัวเดี๋ยวมาหาผอ.อยู่
ครับครับ
ครับก็จะ มาเป็นกำลังใจให้ผอ.นะครับ
ครับครับ
ซึ่งวันนี้เราก็ไม่
ก็ม
ได้พายูทูบเบอร์มาเยอะ
ี ครับก็มีผู้สื่อข่าวถามผมนะโทรมาถาม กับช่องอมรินทร์บอกว่าเอ๊ะลุงพลมีปัญหาเรื่องคดีอยู่ทำไมเอาไป
ครับ
ทัศนศึกษาผมว่า ลุงพลเนี่ยไม่ใช่ ศาลยังไม่ตัดสินเลยว่าลุงพลผิดหรือไม่ผิด
ครับ
ก็ถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ เราสามารถไปเยี่ยมได้นะครับแล้วก็ถือว่าไปเยี่ยมคนไทยด้วยกันนี่แหละนะครับ
ครับ ก็เป็นว่าวันนี้เราก็ได้เนาะมามอบไข่ทั้งหมดจำนวนนะครับน่าจะเกือบ 1,000 ฟองนะครับ
โอ้ครับครับ
ก็ให้ทางผอ.นะครับ จัดสรรให้กับเด็กนักเรียนนะครับจะได้มีไข่ไก่ทานกันนะครับ
ครับครับครับ ครับครับก็คงจะทานที่โรงเรียนแล้วก็แบ่งให้นักเรียนไปทานที่บ้านด้วย
ครับ ใช่ครับ
นะครับ
ก็ วันนี้ก็ ขอให้ FC นะครับเข้าใจนะครับเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับ ไม่ว่าสื่อจะ พยายามสื่อความหมายอะไรออกไปนะครับก็อย่างน้อยลุงพลก็ได้มา โรงเรียนพานอ้น เรามอบดีกว่า
ครับ เชิญ
ดีนะใส่แว่น แต่เราจะได้ช็อตเด็ดกัน เขานะไม่ใช่เรา
ก็อันนี้คือไข่ไก่ที่ทาง เขาเรียกว่า คนที่เขา มีโชค นะครับมีโชคใช่เป็น
เป็น FC
FC ที่มีโชคแล้วก็ได้มาแก้บน
ครับ
กับปู่ปาริจิต
ครับ
นะครับ ท่านก็เลยได้ ให้ไข่ไก่มาจำนวนนี้
ครับในนามผมนายพสินศักดิ์กลางประพันธ์นะครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านพานอ้น ในนามคณะครูนักเรียนและก็ผู้ปกครอง นักเรียนโรงเรียนบ้านพานอ้นต้องกราบขอบพระคุณ ลุงพล แล้วก็พี่น้องยูทูบเบอร์รวมทั้ง FC ผู้ใจบุญ นะครับทั้งหลายที่บริจาค ไข่ไก่มาให้นักเรียนในวันนี้นะครับ โรงเรียนก็จะทำการ มอบให้นักเรียนไปรับประทานอาหารที่บ้าน ไปทำอาหารทานที่บ้าน แล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะทำอาหารกลางวันให้กับนักเรียน ในวันต่อไปนะครับซึ่งเราก็จะปิดในวันที่ 8 เมษายน
อ๋อยังไม่ปิดวันนี้ใช่ไหมครับอ๋อครับโอเคครับดีเลยครับ
ยังครับวันที่ 8เราก็จะจัดตลาดนัดพอเพียง
ครับ
ตอนที่ 8 แล้วก็อาจจะ จัดบายศรีสู่ขวัญปัจฉิมนิเทศนะครับจัดกิจกรรมอำลาสถาบันให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านพานอ้นที่จบป
ครับ
.6 นะครับทั้ง 22 คนด้วยนะครับก็ขอให้ลุงพล และยูทูบเบอร์รวมทั้ง FC ที่มอบไข่ไก่ให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านพานอ้นในวันนี้จงมีแต่ความสุขมีความเจริญมีคนรักทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับ เป็นที่พึ่งของพี่น้องชาวบ้านกกอกแล้วก็พี่น้องคนไทย ทั่วประเทศนะครับเป็นไอดอลนะครับเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับ เยาวชนให้กับคนไทยโดยเฉพาะในเรื่องของการเสียภาษีนะครับผมก็ติดตามว่าถึงแม้ ท่านจะรับเงินบริจาคผ่านบัญชีแต่ท่านก็ยินดีที่จะจ่ายภาษีตามกฎหมายนะครับอันนี้ถือว่าเป็นต้นแบบของการเป็นคนไทยที่ดีจะต้องเสียภาษีให้กับประเทศชาติเพื่อเอามาพัฒนาบ้านเมืองเราต่อไปนะครับก็ขอให้ลุงพลและป้าแตนที่ไม่ได้มาร่วมทั้งยูทูบเบอร์และ พี่น้อง FC ทั้งหลายมีแต่ความสุขความเจริญมีความสำเร็จมีโชคมีลาภคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาทุกประการครับ
ครับขอบคุณผอ.มากครับ
ครับ อันนี้นักเรียนกำลังทานข้าวเที่ยงอยู่นะครับ ถ่ายได้แล้วถ่ายได้
ก็
เดี๋ยวถ่ายรูปกับนักเรียนนะครับเรามาเอารูป
อัปโหลดลงให้ลุง
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mayday Story นะครับผม ก็
ได้นะ
วันนี้ลุงพลนะครับมาเยี่ยม
ได้
ผู้อำนวยการที่โรงเรียนนะครับผม
ครับ
ก็จะมามอบของให้กับ
พอดีว่าดีนะมาทันเพราะว่าตอนบ่าย
น้องๆ
จะให้เด็กกลับนะตอนเช้า
อ๋อครับ
มาถึงตอนเช้า
ขยับนะที่เขาต่อ
วันนี้กินข้าวเสร็จก็จะให้เด็กกลับ
ผมจะไปไว้นี้ไว้ไหนดีก็พอ
พอดีวันนี้กำลังจะปูกระเบื้องนะก็เลยดูช่าง เอาไปไว้ใน
กระแสข่าวโจมตีทางโรงเรียนแต่ก็พอมา
เรามาทำไมนะครับ
โรงอาหารดีกว่าเนาะ
ลุงพลนำไข่มามอบให้
โรงอาหาร เด็กกำลังรับประทานอาหารเดี๋ยวจะได้ถ่ายรูปกับเด็กด้วย
ทางโรงเรียนนะครับมอบให้เด็ก
เนาะ
ก็เดี๋ยวไปที่โรงอาหารนะครับผม เอาไปลงที่โรงอาหารนะครับ